ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 ไม่ใช่แค่โรเมโอลาเวียลิเวอร์พูลเดินหน้าคู่ขนานหวนล่าแข้งบาเยิร์น สื่อดังเมืองเบียร์เผยว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคู่ขนานในการดึงดาวรุ่งของบาเยิร์นมาร่วมทีมพร้อมๆกับการเจรจาคว้าโรเมโอลาเวียกองกลางของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันคริสเตียนฟอกนักข่าวฟุตบอลที่น่าเชื่อถือในวงการฟุตบอลเยอรมันยืนยันว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะหวนกลับไปเดินหน้าคว้าตัวไรอันกราเฟนแบกกองกลางดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวัย 21 ปีย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับเสือใต้ด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์หรือประมาณ 704 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงทำให้มีข่าวว่าพร้อมจะย้ายสังกัดเพื่อโอกาสการลงเล่นที่ต่อเนื่องแหละครับโดยคริสเตียนฟอกเผยผ่านรายการบาเยิร์นอินไซเดอร์พอดแคสต์ว่าลิเวอร์พูลวางแผนเดินหน้าคว้ากราเฟนแบกมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตามด้วยความสนใจมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วโดยนักข่าวดังเมืองเบียร์ยังเสริมว่านอกจากการเดินหน้าคว้ากราเฟนแบกที่คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ราว 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทแล้วนั้นลิเวอร์พูลยังคงปฏิบัติการไล่ล่าโรเมโอลาเวียกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันไปพร้อมๆกันด้วยหลังจากเสียมิดฟิลด์ไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับในรายของลาเวียวัย 19 ปีนั้นลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอไปแล้ว 2 รอบโดยรอบหลังให้ค่าตัว 42 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,848 ล้านบาทแต่ก็โดนเซาท์แฮมป์ตันบอกปัดไปเพราะต้องการได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,200 ล้านบาทนะครับ อาร์เซนอลว่าไงอินเตอร์เล็งทุ่มกว่า 1.3 พันล้านล่าโฟลารินบาโลกัน สื่อดังปูดงูใหญ่อินเตอร์มิลานเตรียมออกล่าโฟลารินบาโลกันหัวหอกของอาร์เซนอลด้วยวงเงิน 1,330 ล้านบาทหลังจากที่พลาดเป้าหมายหลักอย่างจานลูก้าสคามัคคาอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเตรียมยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,330 ล้านบาทบวกกับโบนัสให้กับอาร์เซนอลพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวโฟลารินบาโลกันกองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากตุตโตสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของอิตาลีนะครับบาโลกันถือเป็นหนึ่งในบรรดากองหน้าที่อินเตอร์เล็งเอาไว้แต่พวกเขาเลือกจะออกล่าตัวจานลูก้าสคามาค่าหัวหอกทีมชาติอิตาลีของเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนอย่างไรก็ตามเวสต์แฮมตั้งใจขายสคามาค่าให้กับอาตาลันตาเรียบร้อยทำให้อินเตอร์เลือกกลับมาโฟกัสที่บาโลกันอีกครั้งและล่าสุดตุตโตสปอร์ตก็ระบุว่างูใหญ่กำลังชั่งใจในการยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 35 ล้านยูโรบวกกับโบนัสให้กับไอ้ปืนใหญ่พิจารณาด้วยความหวังที่จะเซ็นสัญญากับหัวหอกเลือดมักกันในวัย 22 ปีทั้งนี้เมื่อฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาบาโลกันทำงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างถูกปล่อยตัวให้กับแลงส์ยืมใช้งานโดยเจ้าตัวกระหน่ำไปถึง 22 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 39 นัด เสริมโหดไบรตันจ่อสอยโมฮัมเหม็ดคูดูสค่าตัวสถิติสโมสร เดวิดออนสตินเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตกลงขายโมฮัมเหม็ดคูดูสสตาร์ทีมชาติกาหน้าให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเรียบร้อยด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติใหม่ของฝั่งเดอะซีเกิลส์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงในหลักการกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดคูดูสกองกลางตัวรุกทีมชาติกาหน้ามาเสริมทัพตามการรายงานจากเดวิดออนสตินผู้สื่อข่าวคนดังจากค่าย The Athletic ออนสตินระบุผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอาแจ็กซ์ตกลงขายคูดูสให้กับไบรตันที่ราคา 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,520 ล้านบาทซึ่งเป็นสถิติใหม่ของไบรตันสำหรับการซื้อผู้เล่นขณะที่ดาวเตะวัย 23 ปีก็ใกล้จะได้บทสรุปเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเดอะซีเกิลส์แล้วทางนี้คูดูสซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวกับทั้งลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการอำลาถิ่นโยฮันครัฟอารีนาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากปฏิเสธการต่อสัญญากับอาแจ็กซ์ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวมีสถิติลงเล่น 84 นัดทำได้ 23 ประตูตลอดระยะเวลา 3 ฤดูกาลกับอาแจ็กซ์ ได้ที่ลงแล้วอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนไปตุรกีเซ็นฟรีซบเบซิกตัสอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนกองกลางกระดูกเปาะเลือดผู้ดีที่เพิ่งหมดสัญญากับลิเวอร์พูลมีกำหนดการเดินทางไปยังประเทศตุรกีภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อเจรจาสัญญาส่วนตัวย้ายมาร่วมทัพเบซิกตัสแบบไม่มีค่าตัวตามการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตสื่อดังของอังกฤษดาวเตะวัย 19 ปีได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพและลีกคัพอย่างละสมัยนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 แต่ก็มักเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานจนมีโอกาสลงสนามไปแค่ 146 เกมยิงไป 18 ประตูในเวลา 6 ฤดูกาลกระทั่งสิ้นสุดสัญญากับทางหงแดงโดยในดีลย้ายสู่เบซิกตัสนั้นคาดว่าอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนจะได้รับสัญญา 2 ปีพ่วงด้วยออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยนะครับ ปาดหน้าแมนซิตี้เชลซียื่นซื้อโอลิเซ่ 26 ล้านปอนด์ สิงห์บลูส์เดินหน้าคว้าตัวนักเตะของคริสตัลพาเลสซึ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หมายตาเอาไว้เช่นกันและมีข่าวว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเชลซีสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ายื่นข้อเสนอขอซื้อไมเคิลโอลิเซ่มาจากคริสตัลพาเลสด้วยเงินค่าตัว 26 ล้านปอนด์แถมยังสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยตามการรายงานจาก RMC Sport ดาวเตะวัย 21 ปีมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทีมปราสาทเรือนแก้วในฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อกลายเป็นนักเตะคนแรกของพาเลสที่ทำไปถึง 10 แอสซิสต์ภายใน 1 ฤดูกาลทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกทันที ก่อนหน้านี้ผู้เล่นซึ่งเคยติดเยาวชนทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการได้ตัวเขาไปทดแทนการจากไปของริยาดมาเรสที่ย้ายไปอยู่กับอัลอาลีในซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ดีล่าสุดกลับกลายเป็นว่าเชลซีมีโอกาสคว้าตัวโอลิเซ่มาร่วมทัพมากกว่าทีมอื่นเมื่อพวกเขายื่นซื้อผู้เล่นรายนี้ด้วยค่าตัว 26 ล้านปอนด์แม้จะยังน้อยกว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 35 ล้านปอนด์ที่ทางพาเลสกำหนดเอาไว้แต่พวกเขาก็คิดว่าเพียงพอจะทำให้คว้าโอลิเซ่มาร่วมทัพได้นอกจากนี้ตามรายงานข่าวจากสื่อดังกล่าวทางสิงห์บลูส์ยังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเหลือเพียงเรื่องค่าตัวกับทางสโมสรเท่านั้น ยังไม่หนำใจแมนซิตี้เดินเครื่องกระชากคาโอรุมิโตมะเสริมแกร่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเดินเครื่องกระชากตัวคาโอรุมิโตมะปีกจอมพริ้วชาวญี่ปุ่นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพิ่งจะคว้ายอสโก กวาดิโอนเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติโครเอเชียมาจากแอร์แบร์ไรป์ซิกด้วยค่าตัวมหาศาล 77 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,234 ล้านบาทซึ่งกลายเป็นแข้งรายที่ 2 ของทัพเรือใบสีฟ้าหลังจากก่อนหน้านี้ได้ตัวมาเตโอ โควาซิชมาร่วมทัพแต่ก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่หยุดแค่นั้นเพราะพวกเขาต้องการผู้เล่นตัวริมเส้นมาเสริมทัพเพื่อทดแทนการจากไปของริยาดมาเรสปีกชาวแอลจีเรียที่ย้ายไปอยู่กับอัลอาลีทีมในศึกซาอุดิโปรลีกด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,260 ล้านบาทสำหรับนักเตะที่พวกเขาอยากได้อย่างมากก็คือคาโอรุมิโตมะซึ่งตอนนี้เหลือสัญญากับทัพเดอะซีเก้าอีกแค่ 2 ปีเท่านั้นที่สำคัญสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซีและไอ้ปุญญาอาร์เซนอลก็ต้องการแข้งเลือดสมุไรในวัย 26 ปีไปร่วมทัพเช่นเดียวกันโดยช่วงที่ผ่านมากวาร์ดิโอลาแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่าชื่นชอบฝีเท้าของมิโตมะอย่างมากที่สำคัญนักเตะยังสามารถเล่นตำแหน่งปีกทั้งสองฝั่งซึ่งถือเป็นตัวแทนของมาเรสได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตามไบรตันยังคงไม่ปล่อยมิโตมะออกไปง่ายๆถ้าหากไม่ได้ค่าตัวที่เหมาะสมโดยปัจจุบันมูลค่าทางการตลาดของปีกแดนอาทิตย์อุทัยพุ่งสูงถึง 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,100 ล้านบาทหลังจากทำงานได้อย่างสุดยอดในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ